เป็นแรลลี่ที่สดชื่นมาก ๆ ใช่ไหมฮะ ยอดเยี่ยมจริง ๆ ทุกคนไม่ไม่ปล่อยควันเนี่ยคุณผู้ชม
ชอบมากครับ ตรงที่มันประหยัดมาก สามารถขับ from one ไปถึงพัทยาได้ โดยที่ค่าชาร์จไฟแค่ ห้าสิบ บาทไปกลับได้เลย
ไปหลายจังหวัดก็ขึ้นเชียงรายไปน่านไปอะไรอย่างเงี้ยก็สรุปคือมีที่ชาร์จพอเพียงทั้งหมดครับน้ำมันนี้ก็โอ้โหก็น่าจะตกเป็นเป็นหมื่นนะครับตอนนี้ค่าไฟก็ผมเพิ่มขึ้นมาสักประมาณพันห้าสองพันได้ครับ
จุดชาร์จที่ MEA ไปเปิดให้บริการเยอะ ๆ เนี่ย
ครับ
ฟังดี ๆ นะฮะ
ผมบอกปลายทางให้คุณหนุ่ยเลยนะเนี่ยรายการแรกนะเนี่ย
อ่า คุณผู้ชมเช้านี้ผมส้มมาเลย ส้มให้สมกับงานนี้ครับ MEA EV Rally คุณผู้ชมครับ ผมใช้รถ EV คุณผู้ชมใช้รถ EV กันมานานเนี่ย คุณผู้ชมเคยมาร่วมแรลลี่กับเขาบ้างหรือยังครับ ไม่ต้องแปลกใจถ้าคุณยังไม่เคย เพราะนี่คืองานแรลลี่รถ EV หรือรถยานยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกในไทยนะครับ ว้าวสุดยอดมาก ณ ขณะนี้ผมอยู่ที่การไฟฟ้านครหลวงสำนักงานเพลินจิตนะครับ ใจกลางเมืองเลย เอาไว้วันนี้นะครับ มีรถ EV จำนวนมากเลยเข้ามาร่วมงานกัน ผมเองเอาจากบ้านมา สอง คัน งานนี้นะครับผมสัมผัสกลิ่นได้เลย ไม่ใช่แค่กลิ่นฝนที่กำลังตกอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ผมสัมผัสถึงกลิ่นความพร้อมของตลาดรถ EV ในบ้านเรา ผ่านการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ที่เขาวางโครงข่ายไว้ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลแล้วนะครับ เราจะไปจากจุดนี้คือเพลินจิตใจกลางเมืองกรุงเทพ พาไปสมุทรปราการปริมณฑลแล้วโยกพาเมืองกลับมาไปที่นนทบุรี จะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวเราลุยพร้อมกันเพราะวันนี้นะครับผู้ว่าการการไฟฟ้ามาเอง ทุกคนสนุกกับ EV เอา EV จากบ้านมาร่วม MEA EV Rally สนุกกันเลย ฟรีด้วยนะไม่มีค่าใช้จ่ายงานนี้ ท่านผู้ว่าครับผมขอปั๊ม อาร์ ซี แรกเลยได้ไหมฮะ โอ้โหขอบพระคุณมากครับ
เอาไปเลยเอาไปเลยครับคุณหนุ่ยครับ
คุณผู้ชมผู้ว่า MEA นะครับคุณวิลาศเฉลยสัตย์นะครับ วันนี้ดีใจมาก และนี่คือ
ครับ
EV Rally แรกของไทย
ใช่
ที่ MEA เป็นเจ้าภาพจัดเลยนะฮะ
ครับครับคือให้ทุกคนที่ใช้รถ EV นะฮะ
ฮะ
มีประสบการณ์ในการใช้
อ่า
แล้วก็พิสูจน์ว่าการใช้รถ EV อ่ะมันสะดวกสบายแล้วในยุคนี้
จริง
มันมีความมั่นใจแล้วว่าตลอดเส้นทางที่ขับรถไปเนี่ย
ครับ
นะครับมีสถานีชาร์จมีสิ่งอำนวยความสะดวก
อ่า อ่า
จากแอปพลิเคชันต่างอะไรต่างๆเพราะ ecosystem ของ รถ EV การใช้รถ EV มันมาแล้วฮะ
เนื่องด้วยวันนี้เป็นแรลลี่นะครับ ฉะนั้นต้องมีการเก็บ อาร์ ซี อาร์ ซี หนึ่ง ผมได้แล้วนี่นะครับ ก็มาจากสำนักงานเพลินจิต แต่ทั้งนี้ฮะ นี่ไม่ได้ไปแค่กระดาษอย่างเดียว ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าแอปพลิเคชันอำนวยความสะดวกมาก MEA EV นะครับ ทั่วประเทศใช้ได้ เพราะว่าเขาแสดงจุดชาร์จทั่วประเทศนะครับ มีทุกยี่ห้ออยู่ในนี้อ่าซึ่งจุดที่เราอยู่นี้นะครับ คุณผู้ชมดูนะ นี่ผมอยู่หน้าตู้พอดี ก็คือ MEA ใช่ไหมนี่นะครับ มีจุดชาร์จอยู่ที่อาคารสำนักงานเพลินจิตแห่งนี้นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ การใช้งานแอปเนี่ย เวลาเรากดแผนที่นะครับ เราจะฟิลเตอร์ได้ว่าเราจะแบบหัว เอ ซี หัว ดี ซี ก็คือชาร์จกระแสตรงกระแสสลับนะฮะ ชาร์จไวชาร์จช้าไว้ง่าย จะเอา Type หนึ่ง Type สอง นะครับนี่หรือของผม ซี ซี เอส ทู CHAdeMO มีหมดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราคา ตอนนี้ราคาต่อ unit นี่เจ็ดบาทห้าสิบ เจ็ดบาทห้าสิบ ก็คือเวลาเรามาชาร์จตามสถานีบริการ ชาร์จบ้านก็ตาม unit ไฟในบ้านนะครับ สแกนนะครับนี่สแกนจุดก็คือเรามาถึงจุดแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกวิธีการจ่ายได้หลากหลายนะครับ จะ คิว อาร์ พร้อมเปย์นะครับ credit card WeChat Line Pay Wallet อันนี้ใส่เงินเข้าไปในกระเป๋าได้ แล้วก็ยังนำทางได้ด้วย กดจองก็ได้ เราจะไปถึงเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าอยู่ข้างหน้า ขอกดจองหน่อยจะได้ไม่ต้องไปต่อคิวกันนาน ตัวเครื่องก็จะ reserve นะครับ หรือว่าจองตามเวลานะครับ เราก็ไปถึงตรงเวลาเราก็ได้ชาร์จตามคิวของเรา นี่แหละความสะดวกสบายที่สังคม อี วี ตอนนี้ทุกคนรู้ดีว่าขับ อี วี กันเถอะ เพราะว่าชีวิตจะดี
เคยขับไปต่างจังหวัดหรือยังครับ
ก็เคยขับแล้วครับ
มีปัญหาอะไรไหมครับ
ก็ เคยขับไปสระบุรีนะครับ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยจะมีที่ชาร์จ ซึ่งเราจะต้องหยุดแวะระหว่างทางอยู่แล้วนะครับ เข้าห้องน้ำเอ่ยทานอาหารเอ่ยซึ่งเราก็จะใช้เวลานั้นในการชาร์จ
ชอบมากครับ ตรงที่มันประหยัดมาก สามารถขับ From One ไปถึงพัทยาได้ โดยที่ค่าชาร์จไฟแค่ ห้าสิบ บาทไปกลับได้เลย มีแอปพลิเคชันเยอะมากครับ เราสามารถดูได้เลยว่ามันเยอะมาก มีอูเป็นพันๆน่ะ
ตอนนี้มีการกระจายจุดชาร์จไปได้เยอะมากนะครับ ต้องขอบคุณ MEA ที่ว่ามีการไปสร้างไอ้ตัวสถานีชาร์จพลังงานในหลาย ๆ ที่เลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยวางแผนได้ง่าย มีแอปพลิเคชันที่ช่วย ผมวิ่งไปที่เขาใหญ่เนี่ยผมก็ชาร์จแค่หนึ่งรอบแล้วก็กลับมากรุงเทพสบายๆ
ไม่มีท่อไอเสียแม้แต่รูเห็นไหมฮะ ทุกคนอากาศสดชื่นนี่สูดได้ เป็นแรลลี่ที่สดชื่นมากๆ ใช่ไหมฮะ ยกนิ้วเลยใช่ไหมฮะ ขอบคุณที่ไม่ก่อมลพิษนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ ทุกคนไม่ไม่ปล่อยควันเนี่ยคุณผู้ชม ฉะนั้นเนี่ย ขบวนแรลลี่ยาวแค่ไหนก็เงียบแบบนี้แหละครับ ตามที่คุณผู้ชมเห็นเลย ตามเนื้อภาพเลย ฝนตก <laughs> เป็นอะไรที่คิดว่าจะทุลักทุเลแต่ไม่นะฮะ ตอนนี้เรื่องจะเป็นวันอาทิตย์นะ ช่วงเช้าก็ถนนก็โล่งดีนะครับ ขับเนี่ยผมนั่งนับนะ ในขบวนแรลลี่ของเราเนี่ย หกสิบห้า คัน โอ้โห อันนี้เขาอั้นไว้ฮะ เขาเปิดรับสมัครแบบ free of charge ใครจะมาก็มาได้ แต่เขาอั้นที่ หกสิบห้า เพราะว่าปีนี้ หกสิบห้า ปีการดำเนินงานของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ เห็นรถ อี วี ทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่จำหน่ายในเมืองไทย บางรุ่นเนี่ย ผมก็เอ้ย ลืมนึกไปเออใช่ เพราะมาตั้งแต่รุ่นแรก ๆ แล้ว Nissan Leaf ได้เห็นนะครับ แล้วก็มีรถแบบสไตล์แบบเล็กๆ กระทัดรัด รถจ่ายตลาด อี วี ก็มาร่วมด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราขับกันไปนะ เพื่อนร่วมทางน่าจะเบิกบานกันแหละ เพราะว่าวันนี้ไม่ร้อนอะไรเลย ชุ่มฉ่ำด้วยสายฝนนะฮะ นี่ไม่ใช่แค่ test รถไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ ได้ test เรื่องการลุยน้ำด้วย <laughs> นี่รถผมนี่ไม่ต้องดับเครื่องอะไรทั้งสิ้น ล็อกรถปุ๊บเท่ากับเครื่องดับเลย อ่ะ ระวังนะฮะ ไป เราไปต่อกันเลยฮะ
รถไฟฟ้า อี วี ที่ใกล้ที่นี่ที่สุดอยู่ที่ไหนค่ะ
เอ็ม อี เอ สมุทรปราการครับ
เป็นคำตอบที่
ที่ที่ที่ตุ้ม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 
ที่ คนตอบพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
เอ็ม อี เอ สมุทรปราการ
น้ำมันนี้ก็โอ้โห ก็น่าจะตกเป็นเป็นหมื่นนะครับ ต่อเดือนนะครับ ตอนนี้ค่าไฟก็ผมเพิ่มขึ้นมาสักประมาณพันห้าสองพันได้ครับ ต่อเดือน เพราะนั้นเราจะเอ่อเรียกว่าเอาส่วนต่างตรงนี้ครับ ไปผ่อนรถรวมถึงเรายังได้รถยนต์ใหม่ด้วยครับ
ในอนาคตเนี่ยรถ อี วี น่าจะเป็นรถที่ มีการใช้งานสูงมากขึ้น แล้วก็ผมมองเรื่องของ ความคุ้มค่านะครับ อี วี จะตอบโจทย์เรื่องนี้ค่อนข้างสูงครับ สิ่งเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
เราจะทำยังไงให้มีพลังงานสำหรับรถ อี วี
ฮะ
ที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็เอานโยบายของทางภาครัฐนะครับ
ครับ
ที่จะกำหนดว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะมีรถยนต์ อี วี นะเข้ามา หก ล้านกว่าคัน เพราะฉะนั้นเราก็เอาเรื่องของการใช้ตรงนี้ ไปพยากรณ์โหลดนะครับเราก็จะมีการดูแลในเรื่องของการ
ครับ
มีสถานีไฟฟ้าใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับรายปีจนให้ให้สามารถที่จะตอบสนองปริมาณรถที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
อ่าครับ
ระบบจำหน่ายที่เคยเป็นระบบธรรมดาเป็น conventional system เนี่ยก็จะเป็น smart microgrid
อ่า อ่า
นะครับ
ลงดินกันหมดแล้วตอนนี้
นะฮะก็พยายามลงดินให้ได้มากที่สุด
มาถึงแล้วนะ ได้ข่าวตลาดวายแล้วทุกคนไปแล้ว อาร์ ซี จุดสาม นี่ป้อมพระจุลจอมเกล้าเขาว่าให้ถ่ายรูปคู่เสาไฟฟ้าที่ปักกันคลื่นทะเลเกาะเซาะชายฝั่งอ้าวเจ๋งนี่อยากเห็นมานานแล้วกฟน.เนี่ยเอาเสาไฟที่ปลดระวางจากการที่เขามีโครงการเอาสายฟ้าลงดินเนี่ยเราทราบดีนะเขาเอามาเนี่ยฮะกันคลื่นทะเลกัดเซาะฝั่งอู้ดีมากเลยแล้วก็บอกว่าต้องถ่ายให้เห็นโลโก้ MEA EV อยู่ในภาพด้วยโอ้โหเริ่มยากละอ่ะเราถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้เขาเรียกว่าอะไรฮะได้ปั๊ม อาร์ ซี นะประทับที่สามนะครับแล้วก็มีการถ่ายภาพหมู่กันด้วยหน้าเรือรบแม่กลองนะครับโอ้น่าสนใจเอาไปดูกันเลย นี่น้องคนนี้ไม่ธรรมดานี่ คุณผู้ชมกติกาเขาให้ถ่ายติดโลโก้ MEA EV ดูสิ หนุ่มน้อยคนนี้ก็เลยเขียนโลโก้เองเลยเพราะว่าหาโลโก้ไม่เจอใช่ไหม
ก๊อป ไม่ใช่ผมก๊อปปี้จากข้างนอกรถ
สุดยอดมากๆเป็นคนเก่งมากๆชื่ออะไรครับ
ชื่อทิกเกอร์ครับอายุเจ็ด
เลโก้
ไม่ใช่ทิกเกอร์ครับ
ทิกเกอร์
อายุเจ็ดขวบครับ เคยไปซูเปอร์เทนตอนสี่ขวบครับ
นั่นนั่นนั่นเห็นไหม เด็กคนไหนออกรายการนี้พูดสั้นๆไม่เป็นแล้วล่ะ ทุกคนก็ไปยาวกันโอ้โหยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ดีมากทิกเกอร์นะ เราจะจดจำทิกเกอร์ไว้ทิกเกอร์ไปออกซูเปอร์เทนตอนสี่ขวบแล้วตอนนี้กี่ขวบละ
เจ็ดขวบ
อ่างั้นบันทึกทีหลังบอกว่าทิกเกอร์ครับเคยไปออกซูเปอร์เทนตอนสี่ขวบและแบไต๋ตอนเจ็ดขวบ
ขออีกทีห้าสี่สามสอง
อ่า อ่ะพูดไม่ได้แล้วสสคริปต์สคริปต์มาแค่นี้เครื่องช็อตเลยช็อต feel ช็อต feel เนี่ยอันนี้ชื่อรายการแบไต๋นะทิกเกอร์มาออกกับเราก็พูดได้ผมทิกเกอร์ครับออกซูเปอร์เทนตอนสี่ขวบและเจ็ดขวบมาออกแบไต๋ครับเออดีไหม คุณพ่อพ่อเรียกกลับบ้านแล้วฮะพ่อเรียกกลับบ้าน อย่าไปเล่นกับเขาลูกอย่าไปเล่นกับเขา อ่าเรามาทำกติกาให้สำเร็จก่อนนี่นี่คือเสาไฟฟ้านะครับที่ เรียกว่าเอามากั้นแนวคลื่นนะครับเพื่อไม่ให้กัดเซาะชายฝั่งเอาเป็นว่าสิ่งนี้ดีนะครับอยากจะบอกให้เห็นว่านอกจากจะเป็นการรีไซเคิลนะใช้สิ่งที่เคยเป็นเรียกว่าสิ่งรกตานะตามถนนหนทางในเมืองเนี่ยตอนนี้ออกมารับใช้ตรงนี้แล้วเราจะได้รู้ว่าเสาไฟไปไหนอ่า ไม่ได้รู้แค่ว่าภาษีไปไหนนะเสาไฟไปไหนมานี่นะครับมากันแนวยาวเลยนะฮะไปถึงนู่นเลยนะครับไม่ให้กัดเซาะชายฝั่งแล้วก็ข้อดีก็คือพอ MEA เขาได้มาดูแลตรงนี้เขาเลยช่วยดูแลป่าไม้โกงกางซึ่งเป็นป่าชายเลนบริเวณนี้ด้วยนะครับก็เป็นพื้นที่ธรรมชาตินะครับที่เขามาทำให้เขาเรียกว่าทุกสิ่งมันยังคง preserve นะถูกอนุรักษ์ไว้นะครับเมื่อกี้นี้เข้ามาตั้งแต่เขตทหารข้างหน้าเป็นเขตทหารเรือนะครับเห็นความเป็นป่าค่อนข้างฟูเต็มพื้นที่เลยก็ดีที่ไม่ได้มีการไถที่เพื่อจะเอาไปสร้างตึกสร้างสนามอะไรกันมากมายเอาเป็นว่าส่วนที่เป็นพื้นที่ธรรมชาติเนี่ยเหลืออยู่เยอะมากในนี้นะครับ
Make the best of a beautiful thing. Anything can happen in the middle of the night. Let's win the lottery and blow it all in Italy. Ain't nothing too much for me.
มันไม่ได้ตามหายากในการชาร์จแบตรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นนะคะไปกลับอะค่ะกรุงเทพแล้วก็หนองคายแล้วก็หนองคายกลับกรุงเทพอะค่ะประมาณแปดร้อยเก้าสิบกว่าตอนนี้ก็พอเราซื้อมาค่ะสี่เดือนแล้วเนาะมันก็มีสถานีชาร์จอะค่อนข้างเยอะขึ้นอ่าเราก็เลยรู้สึกอุ่นใจแล้วก็มั่นใจในการใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น
แล้วก็ในส่วนที่ประชาชนที่ไปติดตั้งชาร์จที่บ้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไอ้ชาร์จตัวเล็กที่สุดก็คือ เจ็ดจุดเจ็ด ประมาณเจ็ด
ใช่
กิโลวัตต์อันนี้ใช่ไหม
กิโลวัตต์ก็เป็นเขาเรียก home charger เล็กๆนะ
อ่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยสมมติบ้านนี้ใช้หนึ่งกิโลวัตต์
ครับ
ถ้ามีชาร์จนี้เข้าไปเกิดอะไรขึ้นเจ็ดเท่า
ถูกต้องเพราะว่าเดิมใช้ใช้น้อย
ใช่ไหมฮะสมมติ
ไม่เคยมีรถไฟฟ้าในบ้านนี่อ่า
ไม่มีเพราะจะเกิดเจ็ดเท่าหลายๆบ้านเนี่ย เอ็ม อีเอ
ฮะ
จะทำยังไง
อ่าต้องเตรียมให้ทัน
ต้องเตรียมให้ทัน เอ็ม อี เอ ก็จะปรับไปพวกนี้ให้ให้เป็น smart charger
อ่าสามารถจะปรับเอ่อเขาเรียกว่าแรงโหลดของไฟได้ใช่ไหม
นะครับ ถูกต้องฮะก็คือให้ชาร์จ charger ที่ที่ที่จะมาในอนาคตเนี่ยที่จะอยู่ในบ้านของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะสามารถที่จะคุยกับหม้อแปลงผมได้
ฮะ อ่า
ก็จะทำให้หม้อแปลงเนี่ยมันสามารถที่จะเกลี่ย load นะฮะใช้ภาษาที่เราเข้าใจกันง่ายๆเนี่ยคือทุกคนไม่ใช่อัดมาพร้อมกันหมด
ฮะ ฮะ ถูกต้อง
ทุกคนแบตมันยังเหลืออยู่ใช่ไหม
อ่า
แบตมันอาจจะเหลือห้าสิบไอ้คนนั้นเหลือยี่สิบไอ้คนนั้นเหลือแปดสิบ
โอ
ก็
้
balance แต่ว่ามันต้องมีกรอบเวลามันคงไม่ได้มาถึงในเวลานี้นะครับ
ฮะ ฮะ
นี่คือส่วนที่ผมบอกปลายทางให้คุณหนุ่ยเลยนะเนี่ยในรายการแรกนั้น
อ่า วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือ เอ็ม อี เอ นะครับคุณวิลาศเฉลยสัตย์ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับยินดีครับคุณหนุ่ย
รื่นรมครับวันนี้แดดไม่ร้อนนะครับฝนพรมและพอมาถึงพื้นที่ฝนก็หยุดพอดีนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมเพลิดเพลินในหลากหลายอารมณ์หนึ่งก็คือ ตัวพื้นที่ที่เขาจัด routing อย่างดีจากเพลินจิตใจกลางเมืองมากๆมาสู่สมุทรปราการนะครับป้อมพระจุลนี่ก็คือขอบสุดของกรุงเทพที่ ประจันหน้ากับอ่าวไทยเลยนะฮะในขณะที่นนทบุรีก็วิ่งขับผ่าเมืองย้อนกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งแน่นอนว่ากำลังไฟพอแล้วก็ทุกคันในนี้ไม่มีใครต้องชาร์จระหว่างทางเลยนะครับก็เชื่อว่านี่คือการเสริมความมั่นใจให้กับทุกๆคนที่กำลังลังเลหรือการจะก้าวข้ามสู่เรื่องการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญนี้ของยนตกรรมนะครับ เอ็ม อี เอ เนี่ยเขาก็เสริมความมั่นใจนะครับด้วยจุดชาร์จที่ให้บริการอยู่ภายนอกเนี่ยมีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด จุดในเขตนครหลวงนะครับกรุงเทพปริมณฑลที่เขาดูแลแต่ทั้งนี้ทั้งตลาดมีผู้เล่นมากกว่า เอ็ม อี เอ จุดชาร์จจึงรวมกันแล้วมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับ นี่และเมื่อคุณเข้าสู่ยนตกรรมไฟฟ้าจริงๆนะคุณอาจจะฟังผมก็ได้นะ เพราะว่าผมอยู่ในยนตกรรมไฟฟ้ามา สี่ ปีแล้วนะครับ กับรถ สาม คัน อี วี ที่บ้านเนี่ย สุดท้ายคุณจะกลับมาชาร์จบ้านฮะ เพราะว่าผู้ชายอนามัยอย่างเรากลับบ้านกินนมนอนสามทุ่มเนี่ยนะ เอาเป็นว่าเราได้กลับมาชาร์จบ้านแน่ๆ เพราะว่าการออกไปใช้ในแต่ละวันเนี่ย การชาร์จหนึ่งครั้งไปได้ สี่ร้อย ห้าร้อย กิโลแล้ว หรือสเปคมากกว่านั้นแล้วในวันนี้เนี่ยยังไงเราก็ถึงบ้านทันนะครับ แล้วก็ใช้ไฟที่เรียกว่าจัดสรรด้วยพลังงาน smart grid อย่างดีนะ ผู้ว่าก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ทำให้สำเร็จเป็นจริงด้วยการจัดสรรนะครับ กระบวนการการทำให้ไม่เกิดวิกฤตพลังงานเนี่ยเขาก็มีการสร้าง loader ต่างๆ การดึงเอาไฟเฉลี่ยการใช้งานในแต่ละวันออกมาให้ทุกๆคนสามารถใช้โดยที่เราไม่ได้รู้สึกอะไรว่ามันขาดแคลน วันนี้เป็นเรื่องดีที่เรามานะครับ เรามาอยู่กับ MEA EV Rally Rally แรกของวงการยนตกรรมไฟฟ้า ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อน อี วี ด้วยกันนะครับ หลากหลายครอบครัวเลยนะครับ ถ่ายภาพพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน เจอคนที่เรียกว่าทัศนคติเดียวกัน ต้องการให้ลดมลภาวะนะ เอาจริงๆแล้ว อี วี เนี่ยตัดมลภาวะได้เลย เพราะว่าไม่มีท่อไอเสียแม้แต่รู แล้วก็ทำให้เกิดสังคมใหม่นะครับ ที่เป็นพลังงานสะอาดจากไฟฟ้า ส่วนต้นทางการผลิตนะครับ ในอนาคตแน่นอนต้องมีการเปลี่ยนขุมพลังจากถ่านหินเนี่ยและไปเป็นเรื่องอื่นๆด้วยนะ พลังงานลมพลังงานทางเลือก Green Energy ก็กำลังจะเข้ามาทดแทนในเรื่องของการผลิตไฟฟ้านะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่ไม่ได้มาด้วยแต่อยากเห็นบรรยากาศโดยคนอื่นๆบ้างไม่ใช่แค่ผมกับแบไต๋นะครับ คุณใช้ แฮชแท็ก เที่ยวไร้ขีดจำกัด MEA EV นะครับ เพื่อไปส่องกิจกรรมนี้ผ่านมุมมองคนอื่นๆได้ด้วย เอาละวันนี้ผมหนุ่ยพงศ์สุขลาไปก่อนนะ ฝนหายตกพอดีแต่ยังครึ้มอยู่ เย็นสบายจริงๆกับ MEA EV Rally